Let the show begin.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Vanguards นะครับแหมทุกคนน่าจะเห็นต้นคลิปอยู่แล้วเนาะแล้วก็เห็นตั้งแต่เมื่อเช้าเมื่อคืนแล้วนะครับไม่รู้จะเรียกว่าอะไร เพราะว่าเขาลงตีสามหรือเปล่าตีสองตีสามนะครับสำหรับ trailer หรือว่า sneak เรียกว่า sneak ก็กันเพราะว่า trailer น่าจะยังไม่ปล่อยนะครับอ่ะ sneak ของ Anime Vanguards ที่จะมีโบลี่แล้วก็เป็นตัวละครร่าง Vanguard อีกหนึ่งตัวนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาเนาะโดยที่ตัวเกมตอนนี้ยังไม่เฉลยอะไรมานะครับว่าเอ้ยสรุปเป็นเบจิต้าหรือเปล่าเพราะงั้นก็แนะนำให้เก็บ reroll ไว้นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยมีเจ้าเบจิต้าโมนาอยู่แล้วนะครับแต่ก็เขาบอกว่าเป็นร่าง อีโว ของเบจิต้าร่างสองนะเดี๋ยวรอดูกันว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับในอัปเดตหน้าได้เนาะ ก่อนอื่นนะครับพูดไว้ก่อนเลยว่าหลังจากนี้จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับสิบตัวละครที่แนะนำให้มีนะครับไม่ใช่ว่าตัวอื่นไม่เก่งนะแต่แนะนำให้หาไว้ก่อนนะครับอ่ะก็อาจจะมีเกินไปบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็บางตัวก็อาจจะให้เก็บสะสมไว้เผื่อจะได้ใช้นะครับเผื่อไว้นะอย่างที่บอกไปนะครับว่าอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันใครที่มีตัวอื่นแนะนำลองคอมเมนต์ได้นะครับจาก trailer เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีแค่สองตัวละครที่เขาใส่มาในคลิปนะไม่ใช่ trailer สิ sneak นะครับอ่ะก็คือจะเป็นเบจิต้ากับโบลี่นั่นเองแปลว่าสองตัวละครนี้จะถูกเพิ่มเข้ามาแน่นอนก็คือเป็นหนึ่ง Vanguard น่าจะทำจากเบจิต้าหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์แล้วก็เป็นในส่วนของโบลี่นั่นเองโบลี่เนี่ยจริงๆจะมีอยู่ในเกมอยู่แล้วนะครับที่เป็นตัวบอร์ด patch แรกๆนะเป็นบอร์ด Infinity นะครับแต่ว่าตอนนี้ตัวเกมกำลังเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวมันคนละภาคกันนะครับอันนี้จะเป็นภาค The Movie นะถ้าจำไม่ผิดชื่อแล้วนะ Dragon Ball Super Legendary ไซไอไซย่าอะไรสักอย่างแหละเออโบลี่ซูเปอร์อะไรไม่รู้ช่างมันไปนะครับขอไว้ด้วยเรื่องของชื่อ ชื่ออนุไอไอ movie นะลืมไปแล้วนะครับแหมเราเสพแต่ฉากต่อสู้นะโคตรเท่เลยนะครับ บอกเลยว่าโมเดลเนี่ยสวยมากนะใครที่เห็นตอนต้นคลิปน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับอ่ะก็ช่างมันไปนะครับแหมเกินเยอะแล้วโทษทีนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าสิบตัวละครที่ส่วนตัวแนะนำเป็นพิเศษนะมีตัวอะไรบ้างอาจจะมีอีก สองสาม ตัวที่เพิ่มเข้ามานะครับอ่ะก็อันนี้เป็นตัวที่ศูนย์นะครับไม่ใช่ตัวแรกนะแต่เป็นตัวที่ศูนย์นะครับก็คือเจ้าเบจิต้าเก็บห้อยไว้สักตัวก็ดีนะครับแต่ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่น่าจะมีฟรีอยู่แล้วหนึ่งตัวนั่นเองเนาะถ้าเราอิงจาก patch เก่าของมันเนี่ยใน patch ของโซโล่ไอซองจินวูนะครับที่มีเป็นซอง Vanguard เข้ามาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีตัวละครถูกเพิ่มเข้ามาแค่สามตัวคือตัวหอหนึ่งตัวนะครับตัวจาก dungeon ที่เป็นชเวจงอินหนึ่งตัวแล้วก็เป็นซองจินวูร่าง Vanguard นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะอัพมาเล็กแบบนั้นหรือเปล่าหรือจะมีเพิ่มแบบ mini mini แบบเล็กๆน้อยๆนะครับเข้ามาอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับในส่วนของตัวละครเนาะอ่ะข้ามไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูตัวแรกกันเลยนะครับเมื่อกี้ตัวที่ศูนย์ให้สะสมไว้ก็ดีเก็บไว้ก่อนนะครับตัวแรกเนี่ยจะแนะนำเป็นตัวละครสายแบกเลยนะครับที่ patch ที่เป็น patch ล่าสุดด้วยนะก็คือเจ้ากัตนั่นเองนะครับ สำหรับในส่วนของกัต Berserk เนี่ยเก่งมากๆนะครับไม่ว่าจะมี Monarch หรือไม่มีนะครับแต่ว่าถ้ามี Monarch เนี่ยก็จะเป็นแบบ the best trait ของมันนะครับที่ดีที่สุดอ่าเป็น trait ที่ดีที่สุดของตัวตัวมันเองนั่นเองนั่นแหละ อ่ะตัวละครนี้ถามว่าเก่งยังไง ถ้าเรากดมาที่ Passive แค่ <laughs> จริงๆ ถ้าเราดู list Passive ยาวขนาดนี้ดูก็รู้แล้วว่ามันเก่งนะครับเออ Passive มันยาวมากสำหรับตัวละครเจ้ากัสเนี่ยมี damage ที่เวอร์มากๆนะครับเราจะมีการเสกมอนมาแล้วเราได้เงิน หนึ่งร้อย เยนอีกนะครับช่วยซับเงินได้อีก มี damage หลังจากฆ่าเจ้า demon ที่มัน summon ออกมาอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับ มีเป็นกฎ เอ่อ global ก็คือเราสามารถวางมันได้ตัวเดียว แล้วก็จะได้สถานะพิเศษของมันนะ แต่ว่า อ่ะอย่างที่บอกไปว่ามันควรจะมี Monarch แต่ไม่มีก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ไอ้ passive ไอ้ trait ที่ไอ้ passive ที่ สอง ตัวนี้ก็จะมีการทำ stun ตัวเองนะครับ เวลามันโดน stun หรือว่าคนอื่น stun มันเนี่ย มันจะมีติด bleed สำหรับมอนที่ไม่ติดด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้แรงมาก มีเป็นไอ้เจ้าตัวเวลาติด bleed ในระยะ มันจะทำให้ตีเบิ้ลได้อีกนะครับ โอ้โห โคตรดีเลยนะ แล้วก็มีเป็นไอ้เจ้า skill กดของมันนะครับ ที่ทำให้มันตีศูนย์วิอีก โอ้โห นี่คือเวอร์มากนะ ยิ่งมันตีมอนที่ตีติด bleed เนี่ยมันก็จะผลักมอนได้อีก โอ้โห อันนี้คืออย่างที่บอกไปนะว่าตัวเนี้ย damage เหลือๆอยู่แล้วนะครับ มันก็แนะนำให้มีมา มีไว้สักตัวหนึ่งนะครับทุกคนน่าจะมีตัวเดียวอยู่แล้ว หรือว่าจะไปหา เดดอาร์ อีกสักตัวก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ อ่ะแต่ว่า trait ที่ดีที่สุดของมันก็คือ Monarch นั่นเองนะครับ มาดูกันตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นตัวทางเลือกอย่างที่บอกไปก็คือเจ้า The Witch นั่นเองนะครับ The Witch เนี่ยมันคือหนึ่งใน sup ที่ดีที่สุดในเกมนะครับ เรียกว่าหนึ่งใน sup ที่ดีที่สุดในเกม แต่ว่า sup ที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้ที่ตัวเกมให้นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของเจ้า Weather นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว The Witch เนี่ยเป็น sup ดี พี เอส ใครกำลังมีปัญหาการ AFK Farm ใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมีauto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น จี วี พี ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ สอง บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด T Times เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันด้วยนะครับ โดยที่ตัวละครนี้จะมีสอง passive นะครับ passive แรกนี้จะเป็นการชนะทุกธาตุที่ธาตุที่มันมีชนะธาตุนะ ก็คือสมมุติว่าเราไปเล่นใน dungeon ของอันนี้สมมุตินะครับ Solo Leveling นะครับที่เป็นทรงยูดูธาตุด่านมดอะมี buff ธาตุไฟตัวละครนี้ก็จะตีเป็นธาตุไฟ แล้วก็ชนะธาตุแรงขึ้นด้วยนั่นเองก็คือเอาง่ายๆคือถ้าด่านไหนมี buff ธาตุตัวนี้จะมีชนะธาตุอยู่แล้วหนึ่งธาตุแน่นอนนะครับเราจะได้ buff ไอ้ buff damage ธาตุตัวนั้นนั่นแหละอ่าโดยที่ต่อให้มันเป็น nature แต่ถ้าในด่าน buff ธาตุไฟตัวนี้ก็จะได้เป็น damage ธาตุไฟตัวนั้นมาด้วยนั่นเองนะครับอันนี้เผื่อใครงงก็เอาง่ายคือมันชนะธาตุหนึ่งธาตุแน่นอนนะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยจะช่วยล้าง buff มอนนะครับก็คือมอนเนี่ยจะมีเป็น modify modify ของมันนะครับการที่มันมี modify เนี่ยมันจะช่วยทำให้มอนมันเก่งขึ้นนะในเกมนะครับก็คืออาจจะเป็นมอนที่เป็นรับ damage Full เอ โอ อี น้อยลงนะครับหรือว่าไม่ติด Crowd Control ตัวนี้ก็จะล้างได้นั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อมี unit หรือว่ามี unit ทั้งเพื่อนแล้วก็ของเรานะครับเออพูดแล้วเนี่ยโทษทีนะครับเมื่อมี unit ที่โดน stun อยู่ในระยะของเจ้า The Witch นะครับไอ unit ที่โดน stun เนี่ยจะโดน buff damage ทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหอันนี้ดีมากนะก็คือถ้าเล่นคู่กับกันเนี่ยกันจะบิดเลือดไหลได้แรงขึ้นอีกนะครับอ่ะก็ตามระยะเวลา stun เลย สมมุติว่าถ้า stun สิบวิไอ้เจ้า buff ตัวนี้ก็อยู่ สิบ วินั่นเองนะครับโอ้โหดีมากนะอย่างที่บอกไปแล้วก็กันเนี่ยเวลาติด stack ไอ้ค่าความเจ็บปวดหรือเปล่าอ่ะ injure อะไรสักอย่างเนี่ยมันจะมีเป็น การ stun ตัวเองเกือบนาทีเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วย buff damage ได้อีกนะมันก็ตัวนี้ดีมากนะครับ แล้วเรื่องของ passive ที่มันตีไอ้นูนู Nullify หรือเปล่าเออ Nullify นะครับ มันจะมีเป็นลูซี่นะครับ มีเป็นเมอร์ลิน มีเป็นเมเดียด้วยนะครับสามตัวนี้ก็ตีคล้ายๆกับ The Witch เลย แต่รู้สึกว่า The Witch นี่คือตัวหนึ่งที่แนะนำว่าให้เก็บไว้สักตัวหนึ่งนะครับ ใน patch หน้าอาจจะได้ใช้แน่นอนเนาะโอเคข้ามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไปมากกว่านี้นะ มันจะกลายเป็นรีวิวตัวละครซะอีกนะครับเอามาดูกันตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามนี่ก็จะเป็นตัวทางเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จริงๆก็แนะนำว่าให้มีไว้นะ ก็คือเจ้าตัว Arc นะครับในตู้สปริงนั่นเองเนาะอ่ะตู้สปริงจริงๆ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้เก็บก็คือเจ้าเมอร์ลิน เพราะว่า skill กดของมันล้างมอนได้ทั้ง map เป็นเวลา สี่สิบ วินาทีด้วยนะครับอ่ะไม่ต้องตีนะ กดล้างมอนก็คือจบเลยนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าพอใช้งานไปใช้งานมา The Witch น่าจะดีกว่านะครับธาตุ Nature เหมือนกันด้วย บอกว่าไอ้ The Witch เนี่ยมีเป็นเอ่อเป็นล้าง buff มอนแบบ Full เอ โอ อี ได้ด้วยชนะธาตุอีกนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ sup จะๆเลยเมอร์ลินน่าจะดีกว่า เพราะมีการบล็อก damage แบบตัวอื่นได้เนาะแล้วก็จะมีอาร์คนะครับอาร์คตัวนี้เก่งตรงที่ตีติด bleed ได้แต่ว่ามันมีซองมาแทนแล้วเอ้ยไม่ใช่ซองสิกัดนะครับ น้องอาร์คเนี่ยส่วนตัวก็อย่างอย่างอย่างที่บอกนะว่าแนะนำให้เก็บไว้นะครับเพราะว่าเราสามารถเพิ่มตัวเราเอ้ยเพิ่มธาตุให้มันนะครับหลังจากที่มันมี stack ของ Type Earth ตัวนี้ครบแล้วนี่เนาะถ้าจำไม่ผิดน่าจะสองร้อย stack หรือเปล่าหรือสามร้อยนะครับเวลามันอยู่ในธาตุน้ำอันนี้เพิ่มเข้าไปเลยนะครับก็จะมีเป็นธาตุทั้งทั้งแสงทั้งน้ำในตัวนะตี slow นะครับแล้วก็ถ้าเป็นธาตุ nature repulse เนาะก็คือเออเป็นการดันมอนถอยหลังไป ถ้าเป็นธาตุไฟก็จะตีติด burn แต่ว่าไอ้ตรงที่เป็นดันมอนเนี่ยกัดก็ดันได้นะครับมีติด bleed ได้อีกนะครับแหมเสียดายที่ตัวนี้อาจจะไม่ได้ใช้ถ้ามีการ์ดอยู่แล้วนะครับอ่ะก็ถึงบอกว่าเป็นตัวทางเลือกเนาะอ่ะเอามาดูตัวที่สามจริงๆนะครับที่มีติด ไอ ดี ไว้คือดีมากคือเจ้า Monkey King นะครับหรือว่าเจ้าจินโมรินั่นเองนะครับจินโมริเนี่ยตอนแรกนะบอกไว้นะครับว่าเอ้ยไม่จำเป็นต้องมีก็ได้หรือว่ามีเก็บไว้ก็ได้แต่ถ้าใครอยากโถม Monarch ให้ตอนนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ข้อดีของมันหลักๆคือมี buff ทุกจากทุกด่านเลยนะครับเราสามารถนำตัวนี้ไปเล่นได้ทุกแทบทุกด่านเลยนะมัน buff damage ตัวเองได้นะครับจากด่านที่เป็นเป็น stage buff นั่นแหละโดยที่จินโมรินะครับหาได้จากการลงหอ World Line ตัวนี้นะครับแล้วก็ใน patch หน้า World Line จะถูกเอาออกด้วยหรือว่าเป็น patch จุดแปดจุดห้าเนี่ย World Line ถูกเอาออกนะครับมันก็ถ้าใครยังไม่มีจินโมริแนะนำให้รีบหาไว้ก่อนนะครับไม่งั้นจะโดนเอาออกเนาะเหมือนกับคาคุยะเลยนะครับแต่คาคุยะนี่ยังไม่พูดถึงแล้วกันนะครับอ่ามาดูกันตัวที่สี่ตัวที่สี่นี่จริงๆแล้วเป็นตัวทางเลือกนะครับอย่างที่บอกไปว่าอ่ะแล้วแต่คนจะเก็บแล้วกันแต่ส่วนตัวแนะนำให้มีนะครับสำหรับเจ้าตัวละครหนึ่งตัวที่ทุกคนอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเก่งหรือว่าไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องมีก็คือเจ้า The King นั่นเองนะครับอ่ะ The King ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าดีมากนะครับสามารถเอาไปเล่นหอหรือว่าใครไม่มี Monarch ตัวนี้ก็เล่นได้นะครับตัวละครตัวนี้จะไม่โดน debuff นะครับเพราะว่ามันจะเปลี่ยน debuff เป็น buff ของตัวเองนั่นเองแล้วก็ มันจะสามารถ warp ไปล้างให้เพื่อนได้หลังจากที่เพื่อนน่าจะโดนเป็น debuff ไปทั้งหมด สาม วินาทีนะครับ น่าจะนะนี่จากที่เห็นนะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ สิบห้า วินาที ตัวละครนี้ตี Full เอ โอ อี อีกนะครับ แล้วก็ไม่โดน ซี ซี อีกอ่ะอันนี้ดีมากนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่เราเลือกแล้วกันว่าชอบตัวไหนมากกว่ากันนะครับอ่ะตัวละครนี้มีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือจะไม่โดนวงกีฟีดแปลว่าไอ้สกูไอ้เจ้าสกูไนท์ตัวนี้หรือว่าเดอะคิงเนี่ยสามารถเอาไปเล่นกับกีฟีด้านเองในส่วนของกีฟีเนี่ยถามว่าดีไหมดีนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่พูดถึงในคลิปนี้เนื่องจากว่ามัน must have Monarch สุดๆเลยนะครับ ถ้าไม่มี Monarch รู้สึกว่าเล่นตัวอื่นเล่นกัดน่าจะดีกว่านะครับจากที่ลองใช้งานมาทั้งหมดนะข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่มีไว้ก็ดีนะครับ แล้วก็จริงๆจะแนะนำเป็นตัว patch ดราก้อนบอลด้วย แต่รู้สึกว่าอาจจะไปเก็บ patch หน้าก็ได้ แต่ถ้าใครอยากทำเตรียมทำเบจิต้าเนี่ย หรือว่าไม่ไม่แน่ใจว่าเบจิต้าโมนาหรือเปล่า เดี๋ยวเราโดนด่าเหมือนเมื่อวานนะครับแหมว่าเราบอกเราโดนหาว่ารู้มากเฉยเลย แต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันไปนะครับอ่ะโอเค <laughs> ก็มาต่อกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวที่ห้านะครับ ตัวที่ห้านี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำให้มีนะครับ ติด ไอ ดี ไว้เนาะก่อนที่จะอัปเดตนะครับอ่ะจริงๆแล้ว ทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วหรือเปล่านะครับ ก็คือเจ้าโกคูนั่นเองนะครับสำหรับโกคูนี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่มีไว้ก็ดีนะครับ ก็คือเจ้าโกคูเนี่ยเราสามารถเอาไปเล่นในด่านน่าจะได้แน่นอนนะ เพราะว่ามันน่าจะมี buff ด่านมานั่นเองนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มี passive ที่ดีนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ เพราะว่าถ้าเรามี damage ดีๆตัวอื่นแล้ว หรือว่าไม่ต้องการจะเก็บสะสมมันก็ข้ามไปได้เลยอ่ะมาดูกันที่ตัวที่แนะนำจริงๆดีกว่านะครับ ก็คือตัวที่ห้านะแหมเราแซมแซมตัวอื่นไปด้วยแล้วกันเผื่อใครอยากเก็บสะสมหรือว่าไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็คือเจ้าริมูรุนั่นเองนี่จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ the best unit in game เหมือนกันส่วนตัวนะครับ เพราะว่าตัวละครนี้เล่นง่ายมากนะครับ มันจะมี passive แรกเลยคือ Evolving Slime ตัวนี้นะครับอ่านอ่านผิดขออภัยนะครับ ทุกครั้งที่มันอัปเกรด unit ไออัปเกรดตัวเองหรือว่าเราไปอัปเกรดอ่ะไม่ใช่อัปเกรดตัวเองหรือว่าเราไปกดอัปเกรดเนี่ย unit ตัวที่เหลือที่เป็นเจ้าริมูรุเหมือนกันเนี่ยจะลดค่าอัปเกรดลงนะครับ แล้วก็ใน patch ล่าสุดมีเป็น combo ที่วางหลาย ๆ ตัวแล้วอัพถูกก็คือเจ้าซีรีส์แฟรี่ตัวนี้ยิ่งดีขึ้นอีกนะครับ มันจะยิ่งอัพถูกแบบถูกถูกขึ้นอีกถูกขึ้นอีกถูกขึ้นอีกนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำให้หา แล้วก็ใน patch แปดจุดห้า จะถูกเอาออกแล้วนั่นเองนะครับ ในอัปเดตหน้าถูกเอาออกเนาะ มาดูกันตัวที่ หก นะครับ จริงๆ patch ไอตัวริมูรุนี่อ่ะบอกก่อนนะครับว่าอ่ะก่อนไปตัวที่ หก บอกก่อนว่ามันหาได้จากการลงประตูเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถหาจากอื่นได้เอ่ออันอื่นได้เนาะนี่ก็ยังประตูที่ สิบ เลยนะครับ จะมีเป็นโอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าใครใส่ buff ร้อยก็น่าจะกลายเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะก็ทางเลือกแล้วกันนะครับ ใครอยากเก็บก็เก็บแต่ส่วนตัวแนะนำให้เก็บมากๆนะครับ แล้วก็ไอดีนูทูโปน่าจะไปเก็บนะอ่ะอย่างที่บอกไปว่าดีนูทูโปเราจะรอจนกว่าดีโอเวอร์เฮเวนจะโอเวอร์เฮเวนจะมานะครับแหม่ลิ้นพันอีกแล้วขอไปด้วยเนาะเออก็มาดูกันตัวที่ หก นะครับอ่าจะมีเป็นตัวนี้นะครับก็คือเจ้า Newsman ตัวนี้นะครับ ตอนแรกนึกชื่อนะไม่มีอะไรนะครับ ลืมชื่อลืมไปว่ามันชื่อ Weather เนาะ Weather Report ตัวนี้นะครับจะเป็นหนึ่งตัวที่แนะนำให้มีเลย เพราะว่าตัวนี้สามารถ slow มอนได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สามสิบ วินาที แถมเวลามันตีตีทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ แบบตีครั้งแรกหรือตีครั้งที่สองก็จะตีติด bubble เหมือนกันนะครับสำหรับ bubble เนี่ยจะตีติดทั้งมอนทั้งบอสแต่ว่า slow เนี่ยติดแค่มอนนั่นเองเนาะเวลามันตีติด bubble unit ที่โจมตีหรือว่าการโจมตีครั้งถัดไปที่มอนจะโดนเนี่ยจะรับ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็จะไปเล่นกับตัวอื่นได้นี่เองเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นหกตัวแรกนะเออจริงๆก็เกินไปแล้วอ่ะแต่ก็มาดูกันที่สามหรือสี่ตัวสุดท้ายกันดีกว่านะครับก็คือเจ้าคางูยะเลยนะครับอ่ะขออนุญาตพูดถึงตัวนี้ก่อนเพราะว่าตัวนี้จะถูกนำออกใน แปดจุดห้า เหมือนกันนะครับใครที่ยังไม่มีก็แนะนำให้หาไว้ก่อนเนาะแต่สุดท้ายแล้วนะครับไอ้เจ้าคางูยะเนี่ยไม่ได้ว่ามันจะหายไปแบบแป๊บๆหายนะครับมันจะอยู่ถึงนู่นเลยนะครับวันที่สิบเจ็ดนะอ่าจากที่ดูเนี่ยยันวันที่สิบเก้าเลยนะครับแต่ถ้ามันโดนบิดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เจ้าคูณดอกไม้เนี่ยสรุปว่ายังไงนะครับ ส่วนตัวอยากให้ แปดจุดห้า มาก่อนแต่ว่าตัวเกมบอกไว้แล้วว่าเจ้าคางูยะจะถูกเอาออกใน แปดจุดห้า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะอัพวันไหนกันแน่ในส่วนของไอ้เจ้า Vanguard ตัวนี้นะครับ Vanguard เบจิโต้เนี่ยเออเดี๋ยวรอดูกันดีกว่านะครับอ่ะนี่บอกไปเนาะแต่ว่าแนะนำให้หาไว้เพราะว่าความสามารถของมันดูดธาตุในทีมที่เป็นตัวละครที่เราพกมาเนี่ยมันดูดธาตุได้หมดเลยเนาะแล้วก็มีกลางโดเมนอีกนะครับเป็นโดเมนแต่ละธาตุนะโดเมนจะมีทั้งหมดสามธาตุของเจ้าคางูยะเผื่อใครยังไม่รู้มีธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุ blast นั่นเองนะครับอ่ะก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับความสามารถหลักจริงๆก็คือเป็น nuke ทั้ง map นะอันนี้ดีมากต่อให้เราไม่มี Monarch ก็พอเล่นได้อยู่นะครับมันไปเอามันเป็น support ได้เพราะว่ามีทั้ง Frost Burn ทั้งสถานะ frozen frozen นะครับหรือว่าแช่แข็งหรือ freeze มัน frozen หรือ freeze ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็มีดันมอนได้อีกนะครับมีตีติด burn ได้ด้วยนะเออกลางอาณาเขตแล้วติด burn ทั้ง map นะครับต่อมาคือป๋านะครับตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับตัวที่เจ็ดแล้วป่ะไอยตัวที่แปดนะครับก็คือเจ้าป๋าหรือว่าเอสคานอนนั่นเองสำหรับเอสคานอนจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่โซโล่ทุกด่านได้นะครับเพราะว่ามันเล่นง่ายมากๆบอกว่า damage base ของมันเนี่ยแรงมากๆนั่นเองเนาะใครที่ยังไม่มีก็ติดมีติด ไอ ดี ไว้ก็ดีนะครับตอนนี้เนี่ยจะยังไม่ค่อยแนะนำให้ไปฟาร์ม summer เท่าไหร่ถ้าสำหรับคนที่มีตัวหน้าตู้อยู่แล้วนะครับให้ไปฟาร์มช่วงที่คูณสองน่าจะดีกว่าเนาะณตอนนี้แนะนำให้หาคางูยะไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวคางูยะอาจจะดูถูกเอาออกใน แปดจุดห้า เลยนะครับก็ไม่น่าจะอาจจะหรอกมันจะถูกเอาออกเลยเนาะ ต่อมานะครับตัวที่เก้านะครับคือก็ก็คือเจ้าซงยินวูตัวนี้นะครับหรือว่าร่างซงยินวูร่าง Vanguard นั่นเองเนาะตัวนี้จะเป็นตัวท้ายๆที่แนะนำให้ทำเพราะว่ามันทำนานนะครับมันใช้เวลาทำนานมากระหว่างนั้นเนี่ยที่เราเอาเวลาไปจะไปทำเนี่ยแนะนำให้แวะมาหาพวกนี้ก่อนนะครับเราค่อยไปทำตัวนี้ตัวสุดท้ายก็ได้หรือว่าใครจะไปนั่งทำซงจินวูตัวแรกก็ได้ถ้าคนมีตัวละครแบบตัวหน้าตู้ครบหมดแล้วนะครับอย่างพวกเวเทอร์หรือว่าไอ้เจ้าซันก็อตตัวนี้จริงๆซันก็อตตัวนี้ก็แนะนำให้มีนะแต่ว่ามันยังมีมันยังอยู่ยาวนะครับมาดูกันที่ตัวสุดท้ายดีกว่าตัวสุดท้ายนี่ส่วนตัวไม่มีนะครับแล้วก็อยากมีด้วยก็คือเจ้าจูฮาบัตนั่นเองจูฮาบัตจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นง่ายมากๆนะครับไม่มีโมก็พอเล่นได้อยู่นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วโมก็ดีที่สุดอยู่ดีนะครับสำหรับบางตัวนะวงเล็บไว้อย่างริมูรุเนี่ยไม่ควรมีโมนาที่สุดแล้วในสิบตัวที่เอามานี้นะครับอาเจ้าสำหรับเจ้าจูฮาบัตแม่เกือบเดี๋ยวลืมพูดนะครับจูฮาบัตจะหาได้จากการลงลิฟท์ที่เกิดทุกๆสามชั่วโมงนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดเวลาไหนบ้างนะใครรู้ก็คอมเมนต์แท็กเวลาไว้ได้นะครับ อ่ะมันจะเกิดช่วงสี่มุมนี้นะครับที่เป็นประตูเหลืองๆเนี่ยสี่มุมเลยนะครับให้เราลงเลือกสักอันเนาะเวลาลงไปก็จะสุ่ม drop สองเปอร์เซ็นต์ เหมือน จี จี เลยนะครับในแผ่นนี้มันเป็น จี จี อยู่ก็อีกสองวันสามวันนะครับน่าจะเป็นเช้าวันพฤหัสหรือเช้าวันพุธนั่นแหละ มันจะเปลี่ยนจาก จี จี ตัวนี้เป็นเจ้าจูฮาบัตนั่นเองนะครับก็รอมาหากันได้เนาะจูฮาบัตจะเป็นตัวที่ตีน่าจะไกลที่สุดในเกมแล้วก็ Full เอ วี ด้วยนะครับโอเคเนาะไม่นับอูริวกับเดลต้านะ โอเคก็ประมาณนี้กันนะครับมันจริงก็จะมีตัวอื่นด้วยแต่ว่าเอาประมาณสิบ สิบกว่าตัวนี้แล้วกันนะครับสิบเศษๆนะอ่ะก็ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไม่ได้หรือว่าเอ้ยพี่ครับผมว่าตัวนี้เก่งกว่าตัวนี้แทนได้ลองคอมเมนต์ดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับถ้าพูดชื่อตัวละครผิดอ่านอะไรผิดขออภัยด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์แก้ได้เลยแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ